Dream
Are you looking for these?
into my life,
You can't save them all.
but things are really how they seem.
ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน From ซีซั่นสามตอนที่ สาม จิมยังคงคุยกับอีธานในสายต่อไป พ่อผมเอง อีธานลูกของพ่อ จิมก็ตอบว่าแกเป็นใคร แกไม่ใช่ลูกของฉัน อีธานในสายก็ตอบว่าแม่ไปไหนล่ะพ่อ แล้วพ่อต้องการตายแบบไหน พ่อรักใครมากกว่ากัน ถึงเวลาที่พ่อจะต้องช่วยแล้วล่ะ ผมให้พ่อเลือก จูลี่หรือว่าอีธาน พ่อต้องเลือก ตอนนี้ผมอยู่ข้างนอก ว่าแล้วจิมก็ทิ้งโทรศัพท์ก็รีบออกไปหาจูลี่และอีธาน จิมได้พบว่าทั้งคู่ก็กำลังดูสัตว์ในคอกก็ดูปกติดี สตีเวนที่กำลังสั่นกระดิ่งให้ทุกคนรีบเข้าบ้าน ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว เขาได้ถามจิมว่าเป็นอะไร จิมเขาก็ไม่ยอมบอกความจริงกับสตีเวนว่ามีใครบางคนกำลังปั่นประสาทจิมอยู่ ส่วนด้านแท็บบี้ที่ด้านนอก เธอก็ถูกแก้วบาดนิ้ว เฮนรี่ก็รีบมาดูแลแท็บบี้เป็นอย่างดี เฮนรี่ได้บอกแท็บบี้ว่าห้องใต้ดินเป็นยังไงบ้าง แท็บบี้เธอก็ตอบว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่หายไป เธอคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้น ต่อจากนั้นแท็บบี้ก็ได้ยินเสียงกองแกงกองแกงดังเข้ามาจากด้านนอก แท็บบี้ก็เลยถามเฮนรี่ว่ามันคือเสียงอะไร เฮนรี่เขาก็ตอบว่ามันเป็นเสียงของขวดที่ห้อยอยู่บนต้นไม้ มันอยู่ในสวนหลังบ้านนี้เอง มิแรนดาตั้งชื่อให้กับมันว่าต้นไม้ขวด แท็บบี้เมื่อเธอได้ยินเช่นนั้น เธอก็ตกใจมาก ต้นไม้แบบนี้มันเคยพาเธอมาที่ประภาคาร ส่วนทางด้านวิกเตอร์ในเมืองวนลูป เขาก็ตามแผนที่ต้นไม้ที่เขาบันทึกเอาไว้ พอมาถึงเป้าหมายเท่านั้น วิกเตอร์ก็ทำการลงมือขุดทันที ส่วนทางด้านสตีเวนเขาก็กำลังกังวลใจเรื่องในเมืองวนลูปมากๆ เขาคุยกับเอลิสและป้าดอนน่าว่าหลังจากที่เขาเข้าไปในป่าอะไรมันก็แปลกๆมากขึ้น เหมือนกับมันมีการตั้งกฎใหม่ หินยันป้องกันปีศาจจากด้านนอก แต่มันไม่ป้องกันปีศาจจากด้านใน พวกมันจะมาแอบฆ่าพวกเราตอนไหนก็ได้ พวกเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้กับสิ่งที่กำลังจะตามมา สตีเวนเคยฆ่ามันมาแล้วหนึ่งตัว เราก็ตรวจดูมันทุกอย่าง พวกมันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา พวกมันมาจากที่ไหนสตีเวนคิดว่าหากเขาจับมันได้ เขาคงรู้อะไรมากขึ้น ป้าดอนน่าก็บอกว่าจะบ้าเหรอสตีเวน พวกมันเป็นแบบนั้น พวกมันไม่ใช่มนุษย์ ฉันบอกได้เลย หากว่าฉันเจอมัน ฉันจะยิงมันแน่ๆ ส่วนทางด้านวิกเตอร์เขาก็ได้มาเคาะประตูหาซาร่า วิกเตอร์ได้เอากระเป๋าที่เขาเพิ่งขุดขึ้นมา เอามาเปิดที่นี่ วิกเตอร์ได้บอกว่านี่จะบอกเรื่องราวอะไรบางอย่างได้ ส่วนทางด้านอีธาน จิมพ่อของเขาก็ตักอาหารมาให้ แต่ทว่าอีธานกินไม่ลง อีธานคิดถึงแม่และเนื้อที่พ่อเพิ่งตักให้กับเขา มันก็คือเนื้อวัวที่ถูกปีศาจฆ่าตายไปเมื่อคืนนี้ ว่าแล้วอีธานก็เดินออกไป ต่อจากนั้นจิมก็ได้โทรศัพท์แต่ทว่าเขาก็ไม่รับมัน ส่วนทางด้านบ้านใหญ่ของป้าดอนน่าพวกเขาก็กำลังแล่เนื้อวัวที่ถูกปีศาจฆ่าตายเพื่อเตรียมมาทำเป็นอาหารพอฟาติมาได้กลิ่นของเนื้อสดเท่านั้นเธอก็อยากจะอาเจียนฟาติมาได้ไปคุยหาพวกผักเน่าๆที่ถูกดึงทิ้งเอาไว้เอามากินเป็นอาหารอย่างอร็ดอร่อย จนกระทั่งป้าทิวลี่ป้าที่มาพร้อมกับรถบัสได้เผอิญมาเห็นเข้า ส่วนทางด้านสตีเว่นเขาก็กำลังออกแบบกับดักเพื่อจับพวกปีศาจยิ้มหวานสตีเว่นคิดว่าเขาจะขังพวกมันจากด้านในและขณะที่สตีเว่นกำลังทำกับดักอยู่นั้นภาพหลอนของหลวงพ่อคาที่ก็ออกมาพูดจาปั่นหัวสตีเว่นอีกแล้วหลวงพ่อคาที่ได้บอกว่าสตีเว่นนายยังจำไม่ได้อีกเหรอก่อนหน้านั้นฉันตายต่อมาก็เทียนเชนลุยแม่ของเคนนี่ก็ตายคนดีๆมักจะตายที่นี่นี่นายอยากจะเป็นคนดีแล้วตายแบบฉันใช่ไหม ว่าแล้วหลวงพ่อคาที่เขาก็หายไป ส่วนทางด้านเฮนรี่เขาก็ได้พาแท็บบี้มาดูต้นไม้ขวดหลังบ้านของเขาที่มิรันดาเมียของเขาเป็นคนทำเอาไว้ เฮนรี่ก็ได้บอกว่ามิรันดาเป็นศิลปินเธอชอบเอาขวดมาห้อยตามต้นไม้เพื่อทำงานศิลปะของเธอแท็บบี้เธอก็ฉงนใจมากต้นไม้ต้นนี้มันเหมือนกับต้นไม้ที่เธอรอดโพงและมาโผล่ที่ประภาคารแต่ทำไมต้นไม้ต้นนี้ไม่มีโพงล่ะหรือว่ามันเป็นคนละต้น เฮนรี่เขาก็บอกว่าต้นไม้ขวดแบบนี้มิรันดาเมียของเขาไม่ได้ทำเป็นต้นแรกจะมีต้นไม้ขวดแบบนี้อยู่ที่อื่นมิรันดาสร้างมันเอาไว้อีกที่และมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านนี้เลยเฮนรี่สามารถพาแท็บบี้ไปที่นั่นได้
It's chilly.
ส่วนทางด้านป้าทิวลี่เธอก็มาเคาะห้องของฟาติมาเธอรู้ว่าฟาติมากำลังท้องและกำลังเครียดกับเรื่องนี้สิ่งที่เธอเห็นเธอจะไม่เล่าให้ใครฟังและเธอจะเก็บเป็นความลับพอฟาติมาเปิดประตูให้กับป้าทิวลี่ฟาติมาก็ร้องไห้อย่างหนักจริงๆเธอมีลูกไม่ได้แต่พอเธอมาอยู่ในเมืองวนลูปเธอกลับมีลูกได้ยังไง และตอนนี้เธอก็รู้สึกแปลกๆมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอป้าทิวลี่ก็เลยจะทำนายไพ่ให้กับฟาติมาป้าทิวลี่เธอบอกว่าเธอกำลังจะไปอยู่กับสามีของเธอแล้วตอนนี้ป้าทิวลี่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเธอบอกว่ายังไงเธอก็คงไม่รอดซึ่งฟาติมาเธอก็ไม่ใช่คนเชื่อเรื่องดวงสักเท่าไรแต่ทว่าเธอก็จำใจด้วยการชักชวนของป้าทิวลี่ ทันทีที่ป้าทิวลี่ให้ฟาติมาเลือกไพ่หนึ่งใบแล้วถามคำถามอะไรก็ได้ฟาติมาก็เลยถามว่าลูกของเธอจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ทันทีที่ฟาติมากำลังจะเปิดไพ่ออกดูอีกาตัวหนึ่งก็บินมาชนกระจกมันชนกระทั่งกระจกแตกอีกาได้บินเข้ามาในบ้านแล้วชนกับผนังจนเลือดกระจายและมันก็ตกลงมาตายต่อหน้าทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ส่วนทางด้านเคนนี่เขาก็ได้พาทุกคนมายังกระท่อมร้างที่อยู่ข้างๆทะเลสาบที่นี่มีผักผลไม้ขึ้นอยู่ทุกคนพอมาถึงต่างคนก็ต่างหลอนพอเห็นเสาตุ๊กตาไม้หลอนที่หัวตอกด้วยตะปูเอาไว้ แล้วรอบรัสเซียมันก็งงว่าใครคือกลุ่มแรกที่กล้าอาศัยอยู่ที่นี่ต่อจากนั้นทุกคนก็รีบเก็บผักเก็บเบอร์รี่พวกเขาจะต้องรีบที่สุดเพื่อให้เหลือเวลาทันกลับเข้าเมืองก่อนค่ำส่วนทางด้านเฮนรี่เขาก็พาแท็บบี้ขึ้นรถเพื่อพาเธอไปยังต้นไม้ขวดที่มิรันดาสร้างเอาไว้อีกที่ ทันทีที่เฮนรี่สตาร์ทรถและเปิดเพลงแท็บบี้เธอก็คุ้นกับเสียงเพลงนี้แท็บบี้เธอจำได้เพลงนี้จิมสามีของเธอเปิดเป็นเพลงสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะเข้าไปที่เมืองวนลูป
Been losing his shit lately. Yeah, no kidding. Dead weight out here.
ส่วนทางด้านเจดเขาก็ทะเลาะกับไอ้ล็อบรัสเซียเจดก็เลยเดินออกมารอบๆกระท่อมด้วยความหัวเสียเจดได้พบกับหินสีแดงก้อนใหญ่สองก้อนใกล้ๆนั้นมีศพของใครบางคนถูกลิ่มตอกเข้าที่เบ้าตาตึงห้อยกับต้นไม้เอาไว้ พอเจดเดินเข้าไปใกล้ๆมันก็กระชากคอเสื้อของเจดทันทีและพอมันหายไปเจดก็วิ่งกลับมาที่กระท่อม เจดได้บอกเคนนี่กับคริสตี้ว่าเขาจะไม่อยู่แถวนี้แล้วเขาจะกลับเข้าเมืองทันทีที่เจดออกมาคริสตี้ก็วิ่งมาตามเจดให้กลับไปแต่ทว่าคริสตี้กลับโดนกับดักสัตว์งับเข้าที่ขาคริสตี้เจ็บมากทุกคนพยายามช่วยคริสตี้พวกเขาได้เอาไม้งัดกับดักแต่ไม้ก็หักจนกระทั่งเจดกับร็อบได้วิ่งกลับมาที่กระท่อมพวกเขาได้ดึงเหล็กที่ค้ำเสาตุ๊กตาไม้หลอนจนล้มและวิ่งเอาแท่งเหล็กกลับไป พวกเขาได้เอาแท่งเหล็กง้างกับกับดักจนอ้าและเอาขาของคริสตี้ออกมาได้ต่อจากนั้นขณะที่พวกเขากำลังดันกระดูกขาของคริสตี้ให้เข้าที่นั้นวิญญาณของชายที่ถูกลิ่มแทงตาก็โผล่เข้ามาให้เจดได้เห็นมันได้ดื่มเลือดจากหัวกะโหลก ต่อจากนั้นพอมันหายไปทุกคนก็ดันกระดูกขาของคริสตี้สำเร็จทุกคนรีบอุ้มคริสตี้กลับมาที่กระท่อมพร้อมกับความกังวลใจของทุกคนตอนนี้ใกล้จะมืด ส่วนทางด้านไอ้กางเลนโดมันก็ได้เห็นภาพหลอนของจักรจันทร์อีกแล้วต่อจากนั้นสตีเวนก็เข้ามาเขาบอกว่าคืนนี้เขาจะให้เอเลนโดไปอยู่ที่โรงพักส่วนสตีเวนเขาอาจจะใช้รถบัสก็ได้ สตีเวนกังวลใจตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วพวกของเคนนี่ยังไม่มีวี่แววจะกลับมาเลยบางทีสตีเวนอาจจะใช้รถบัสไปรับทุกคนในป่า ส่วนทางด้านเฮนรี่เขาก็ได้ขับรถพาแท็บบี้ไปหาต้นไม้ขวดและในรถแท็บบี้ก็ได้พบกับเชือกคล้องข้อมือของใครสักคนที่อยู่ในเก๊ะรถ แท็บบี้ได้ถามเฮนรี่ว่าเชือกนี้คุณได้มาจากที่ไหนเฮนรี่ก็ตอบว่ามิเรนดาเมียของเขาเป็นคนทำเชือกเส้นนี้ให้กับเขาเองแท็บบี้เมื่อเธอฟังเช่นนั้นเธอก็บอกว่ามันไม่จริงเธอเป็นคนทำเชือกเส้นนี้ให้กับจิมสามีของเธอจิมทำเชือกเส้นนี้หายจนกระทั่งแท็บบี้ได้พบกับมันอีกครั้ง แท็บบี้ร้องไห้และบอกให้เฮนรี่รีบจอดรถเธอจะลงเธอไม่ไว้ใจเฮนรี่อีกแล้วเฮนรี่จะพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลแน่ๆเฮนรี่เมื่อเขาฟังเช่นนั้นเขาก็เดือดใหญ่แท็บบี้เป็นอะไรไหนบอกว่าจะพาเขาไปหาวิกเตอร์ลูกชายของเขาและตอนนี้จะหนีไปเฉยๆและต้นไม้ขวดก็อยู่ใกล้ๆนี้เองเดี๋ยวไปดูด้วยกันแต่ถ้าว่าแท็บบี้ไม่สนเธอจะลงรถทั้งคู่ยื้อแย่งกันจนรถพุ่งออกไปทันใดนั้นก็มีรถพุ่งเข้ามาแล้วก็ชนรถของแท็บบี้และเฮนรี่เข้าอย่างจัง ต่อจากนั้นทั้งคู่ก็มาอยู่ในรถพยาบาล เฮนรี่สลบ พยาบาลพยายามช่วยเขาอยู่ ส่วนแท็บบี้พอเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็ได้ถามว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน ต่อจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เอากล่องขนมของวิกเตอร์ออกมาให้แท็บบี้ได้ดู พวกเขายังเก็บมันเอาไว้ ทันใดนั้นรถพยาบาลก็หยุด มีต้นไม้มาหล่นทับขวางทาง พวกเขาขับรถต่อไปไม่ได้ เสียงอีกาดังเข้ามา สัญญาณของเมืองวนลูปได้มาถึงอีกแล้ว
Dream
Are you looking for these?
walked into my life,
You can't save them all.
but things are really how they seem.